หลังจากที่ผิดหวังจากน้ำตกสวนสุนันทานะคะ อยากรู้ผิดหวังยังไง เดี๋ยวเปิดคลิปไปดูค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรากลับมาอีกครั้งนะคะกับคลิป ตอนนี้เราจะไปไหนคะ
ไปเที่ยวน้ำตกกันค่ะ
น้ำตกที่ไหน
น้ำตกสุนันทา
น้ำตกสุนันทานะคะ คุณแม่ก็ไม่เคยไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ผู้สาวฉันมีอะไรจะบอก น้ำตกสวนสุนันทาปิด 2 เดือน เปิดวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ ถ้าใครจะมาก็มาวันที่ 1 ธันวาคม มาดูให้แล้วปิด 2 เดือน นิชาไปไหนต่อ หลังจากที่ผิดหวังจากน้ำตกสุนันทานะคะ ก็มาที่สกายวอล์กนะคะ ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่นครนะคะ เดี๋ยวไปดูเหมือนกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้ชาจะขึ้นบันไดนะคะ เพื่อไปไหนคะสกายวอล์กที่เราจะขึ้นไปบนนู้น
เริ่มขึ้นไปข้างบนนะคะ อันนี้คือทางขึ้นข้างบนนะคะ มันข้างบนนะคะ มันจะเป็นวงกลมๆขึ้นไปข้างบนเลยตามภาพเลยนะคะ เดินชิลเลยนะคะ เหมือนไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่สูงที่สุดแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสะพานแขวนแบบนี้นะคะ จะบอกว่ามันสูงมากๆ มันสูงขนาดไหนแพลนไปค่ะ เห็นไหมคะ สูงมาก นี่เขาบอกว่าเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีห้ามนะคะ น่ากลัวมากจริงๆค่ะอ่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เอาตรงนะ กลัวมาก มันสั่นด้วย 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 มันสั่น มันสั่น ไม่ มันสั่น
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่นี้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอใช่เรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าที่
โอเคค่ะ หลังจากที่ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปที่สกายวอล์กเพื่อนๆขาข้างบนคือมันสวยมากจริงๆ แต่ว่า ดูสิดูเหงื่อ ก็ร้อนแหละ แต่ถ้าถามว่าข้างบนวิวสวยไหมสวยค่ะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็เชิญมาได้เลยนะคะ ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นครศรีธรรมราชนะคะ จากเมื่อวานนะคะที่ว่าจะพานิชาไปเล่นน้ำแต่ว่าสุดท้ายนี้ เราก็ได้ไปที่สกายวอล์กนะคะ ตอนนี้จะบอกว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ พานิชามาเล่นที่สวนน้ำได้แล้ว เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศในสวนน้ำนั้นเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าสวนน้ำอยู่ที่ไหน พาไปดูนิชานะคะว่า กำลังเล่นน้ำอยู่ที่สวนอยู่ กลัวอะไรอะ
อะไรอ่ะ หนูก็อยากจะเล่นแต่ว่าหนูอะ
เกิดอาการกลัวสไลเดอร์นะคะ เดี๋ยวรอให้คุณพ่อมาก่อน ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ เลยก็จะเป็นสไลเดอร์ของผู้ใหญ่ วาร์ปมาที่อันนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ของเด็กๆ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ น่าเล่นมาก แต่ว่าตอนนี้กำลังรอคุณพ่ออยู่เพราะว่ากำลังไปเอาชุดว่ายน้ำแต่ทีนี้ก็ไม่มีใครมานั่งเฝ้ากระเป๋าด้วยก็เลยจะต้อง เดี๋ยวตอนนี้วางกระเป๋าไว้ตรงนี้ เดี๋ยวพอเวลาคุณพ่อมาแล้วเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วก็คงจะต้องเอากระเป๋ากับอุปกรณ์ไปเก็บที่ในรถป้องกันไว้ก่อน ค่ะ
อันนี้แม่นะครับ คุณแม่ของลูก กำลังจะสไลเดอร์ เล่นอย่างกับเด็ก5 ขวบ สุดยอด ตัดมาที่ลูก อ่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปอันนี้ ครั้งหน้าจะมีคลิปอะไร ติดตามในช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ